สวัสดีครับ วันนี้พ่อเปาร้านมือโปรโมบาย จะมาทำสอนวิธีการสร้างคลิปที่เราเห็นใน Facebook ช่วงนี้เยอะๆ แล้วสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็น ตามเปามานี่ เดี๋ยวเปาพามาดู โอเค มาได้เลยครับ นั่งด้วยกัน อันดับแรกนะครับ นี่คือผลงานที่สร้างด้วย AI เกือบทั้งหมด รูปภาพตรงนี้ครับ นอนป่วย ถ้าเกิดสมัยทำงานอยู่นี่คือใช้ลางานได้เลยนะรูปแบบนี้ ก็นี่ หรือว่าอยากจะเสกให้เป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย นี่อันนี้ลูกสาว พวกเนี้ยถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนใช้เวลานานมากนี่ หรือว่ากับของโปรดนี่ก็ได้นะ นี่ผมชอบ นี่เจ้าหญิงเจ้าชายพวกเนี้ยเราสามารถสร้างได้หมดเลย ทำปะ มาไปดูวิธีทำกันก่อน เราจะแบบอยากจะบอกว่าพวกเนี้ยเราสามารถสร้างได้ทั้งในคอมพิวเตอร์และมือถือนะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามีมือถือให้เข้าที่มือถือตัวเองได้เลย เข้ามาตามแบบนี้ครับ ตามมาเลย ถึง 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 เราจะเข้าที่ Google ปึ๊บ เข้า Google หน้าโล่งๆ เลย แล้วพิมพ์คำว่า Gemini ปึ๊บ Google Gemini นะครับ เข้าตรงนี้ แล้วไปที่คำว่า Google Banana เลือกรูปที่เราต้องการสร้าง ที่นี้เราเอารูปไหนก็ได้ เราเลือกมาสักหนึ่งรูปเนาะ นี่ ถ้าเกิดจะได้เป็นรูปนี้ รูปเบียร์กระป๋องนี้เนาะ เบียร์สิงห์ ภาพยังไม่ชัดแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูเพิ่มนะครับ เบียร์สิงห์คู่กับอะไรดี ขอคู่กับผมแล้วกัน ปึ๊บ เราแนบคู่กันแล้ว ทีนี้อยู่ที่จินตนาการเราเลย เราอยากให้ทำแบบไหน เอา เดี๋ยวผมสั่ง เขาเรียกว่าพรอมต์คำสั่งนะครับ เราสามารถพิมพ์เองได้ตามจินตนาการเรา ยิ่งคำสั่งละเอียดมากเท่าไหร่ ภาพที่ออกมาก็จะชัดเท่านั้น อันเนี้ยเดี๋ยวเปาจะลองทำแบบแค่ว่าให้ง่ายๆ เบื้องต้นก่อน ก็คืออันแรกเรากำหนดสถานที่ เราอยากไปที่ไหน ชายทุ่งนา บรรยากาศช่วงเย็น แล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ อยู่ที่จินตนาการเราเอง บรรยากาศช่วงเย็น ผู้ชาย ขวามือ ใบหน้า ตรงตามต้นฉบับ 100% ภาพ 8K แล้วก็ใส่เข้าไปภาพ 8 ถ้าเกิด 8K ก็ชัดหน่อย ภาพ 8K พระอาทิตย์กำลังตกดิน มีผู้หญิงชาวไทยประมาณห้าคน นั่งล้อมวงกับเจ้าของภาพประมาณนี้ครับ เราใส่ข้อความอะไรเข้าไปก็ได้ แล้วก็ และมีกระป๋องรูปเสือด้านซ้ายมือ มีขนาดใหญ่ ตั้งกลางวงที่มีส้มตำ ลาบ ก้อย ซอย ห่าง วางประดับอยู่ แค่นี้เลย แล้วเรามาลองดูว่าจะประมาณไหน ถ้าเกิดมันยังไม่ถูกใจแล้วก็กดสร้างใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ กำลังจะมาแล้ว อยู่ที่จินตนาการของเราเลย เราสามารถสร้างได้หมด หลังจากสร้างรูปภาพเสร็จเราสามารถไปสร้างวิดีโอต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเปาพาดูเพิ่ม รอกำลังสร้างภาพครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บ จะไม่ตัดเลยนะคลิปนี้คือจะให้เห็นเลย นี่มาแล้วมาแล้ว นั่น โอ้ย เราไม่ใช่ เว้ย ผมไปยืนเฝ้ากระโปรง <laughs> เดี๋ยวให้ดูรูปชายใหญ่ชัดๆก่อน โอ้ ไม่ถึงนาทีครับ นี่ ลืมบอกกำลังอันเนี้ย ตัวนี้ที่มันผิดพลาดคือเราไม่ได้กำหนดผู้หญิงเป็นสาวๆอะไรเงี้ย เพิ่มเข้าไป แก้ไขให้เป็นสาวๆชาวญี่ปุ่น อายุประมาณเนี้ย ถ้าเกิดความสั่งยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ อายุประมาณ 20 ถึง 25 ปี บนตักคน เอ้ย ยังไม่ตั้งบน เดี๋ยวเมียจะแยกไม่ออก ประมาณนี้ ให้หน่อย กด enter ไป นี่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสร้างวิดีโอนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ทำไปให้ดูทีเดียวเลย จะได้เป็นทั้งหมด พ่อเปารู้โลกรู้ครับ เดี๋ยวลองให้มันแก้ไขเป็นอายุ 20 ถึง 25 ปี ถ้าเกิดเรายังไม่ถูกใจเราก็ให้มันสร้างใหม่ โอ้ มันยังแก้ไม่ได้เลย ไม่เป็นไร ถือว่าอันนี้เดี๋ยวไปรูปมันน่าจะสร้าง มันน่าจะจำละ แล้วก็เอาตัวเนี้ย รูปภาพที่เราได้มานะครับ สร้างวิดีโอ โอ้ วันนี้สร้างวิดีโอถึงขีดจำกัดแล้ว โทษทีครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน วันนี้สร้างเป็นภาพก่อน เดี๋ยวสร้างวิดีโอ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบายครับ